สวัสดีค่ะ หมอโอชอบอ่านหนังสือนะคะ นี้หมอโอจะอ่านหนังสือเรื่อง หลับดีมีคุณภาพด้วยเคล็ดลับฉบับสแตนฟอร์ดค่ะ ขายไปแล้วมากกว่า 300,000 เล่มนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์นิชิโนะเซจิเขียนนะคะอนิสา เกมเผ่าพันธุ์แปลค่ะ พิมพ์ครั้งที่2นะคะ ค่ะ ก็ เป็นอะไรที่ น่าสนใจไหม ค่ะ ที่คือจริงๆอะนะเรื่องนี้หมอโอนะเคยเห็นที่ร้านหนังสือนะตอนที่ไปเลือกเนาะแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแต่ว่าเรื่องนอนหลับเราจะอยากอ่านไหมนะอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ซื้อทีนี้พอไปอีกรอบหนึ่งตอนนั้นก็จะพาลูกไปซื้อหนังสือนิทานแล้วก็เห็นมันลดราคา 50% ก็เลยดีใจมากรีบซื้อมาเลยนะ ก็ โอเคเลยเขาบอกว่า The Standard Method for Ultimate Sound Sleep แก้ปัญหาการนอนตามแบบฉบับสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยวิจัยอันดับหนึ่งของโลกด้านการนอนหลับ ค่ะก็ คือเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ หนังสือนี้มันจะดีจริงหรือไม่ดีจริงมันราคาคุยหรือเปล่านะก็มาลองดูกันนะคะ ก็คือเขาบอกการนอนหลับเนี่ยมันเป็น1ใน3ของชีวิตเรานะมาคิดดูเห็นไหมถ้า24ชั่วโมงแล้วเราแบ่งเป็น8ก็จะได้3ช่วงใช่ไหมก็จะเป็นตีซะว่า8ชั่วโมงเนี่ยนะทำงานอีกที่เหลือก็จะ เป็นการตื่นเป็นการกินข้าวอาบน้ำเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีก8ชั่วโมงเนี่ยสำหรับการนอนหลับมันคือความสำคัญของมนุษย์ขนาดนั้นเลยนะถามว่าทำไมเราต้องนอนเหรอเราไม่นอนได้ไหมอะไรเงี้ยในหนังสือเขาก็จะบอกนะว่า คือมันจะมีบทบาทอะนะเดี๋ยวคุยก่อนเขาบอกว่า หลับดีมีคุณภาพเป็นยังไงเขาบอกว่านะหนังสือเล่มนี้ถ้าหากว่าจะจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนึงจำไว้เลยว่า จำให้ได้อย่างเดียวคือกฎทองคือนอนให้ได้นอนหลับ90นาทีแรกให้อย่างมีคุณภาพเลยนะอย่างเช่นเราเข้าไปนอนปุ๊บหลับฟื้บไป90นาทีอันเนี้ยถือว่าดีมากนะก็คือกฎทองคือต้องนอนหลับ90นาทีนะแต่ถ้าหมายถึง ถ้าสมมุติเราต้องนอน7ชั่วโมง8ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือสำคัญนะแต่หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเข้าไปนอนแล้วเนี่ยในช่วง90นาทีแรกถ้าเราคุณภาพการนอนหลับไม่ดีอ่ะ อันนั้นอ่ะคุณภาพการนอนหลับทั้งหมดของเรามันก็จะไม่ดีนะคะไม่ใช่ว่าให้นอนแค่90นาทีนะ ค่ะแล้วก็การนอนหลับเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลับธรรมดาแล้วก็หลับฝันนะคะช่วงเวลาหลับธรรมดามันก็จะมีหลับตื้นหลับลึกอย่างนี้นะคะนั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นช่วงสำคัญในช่วงแรกที่เราเข้าไปนอนเนี่ยช่วงหลับธรรมดาเนี่ยมันจะเยอะนะเราจะมาฝันเนี่ยก็ตอนช่วงใกล้ๆตื่นนะคะ ก็ เขาบอกว่าการนอนเป็น1ใน3ของชีวิต แต่ว่ามันกำหนด2ใน3ที่เหลือของชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็การนอนถ้าหากเรานอนไม่พอเขาก็เรียกว่าติดหนี้สินการนอน มันจะสะสมทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็ส่งผลร้าย ผลร้ายก็คือการหลับในนะ โดยที่บางทีก็แบบไม่รู้ตัวเลยนะ ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากนอนตุน แปลว่าสมองเนี่ยกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแล้วนะคะค่ะถ้าหากว่าเราไม่นอนเนี่ยนะคะ อินซูลินมันจะ หลั่งออกมาน้อย น้ำตาเราก็จะเพิ่ม แล้วก็จะเป็นเบาหวานนะ ฮอร์โมนพวกเลปตินจะออกมาน้อย เกรลินเนี่ยมันเพิ่ม เกรลินเพิ่มความอยากอาหารนะ เพราะฉะนั้นเราจะอ้วนนะคะ แล้วก็จะกระตุ้นการไม่นอนจะกระตุ้นประสาทซิมพาเทติก พวกนี้มันเป็นประสาทของการตื่นไง เพราะฉะนั้นมันจะถูกกระตุ้นเยอะ ความดันมันก็ขึ้น แล้วก็ยังทำให้จิตใจไม่มั่นคง กลายเป็นโรคซึมเศร้าวิตก ติดแอลกอฮอล์ติดสารเสพติดไปอีกด้วยนะ การนอนเนี่ย growth hormone มันจะหลั่งเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ กระตุ้นเมตาบอลิซึมต่างๆ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยนะเข้าสู่สมดุลนะ การนอนเนี่ยมันจะมีพันธกิจทั้ง5นะคะ อันที่1ก็คือเพื่อให้สมองแล้วก็ร่างกายได้พักผ่อน อันที่2ก็คือจัดระเบียบความทรงจำให้ฝังแน่นนะคะ ถ้าเด็กๆอยากความจำดีก็ต้องนอนนะคะ ข้อ3ก็คือปรับสมดุลฮอร์โมน growth hormone sex hormone นะคะ แล้วก็ข้อ4เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ห่างไกลโรค ข้อ5ก็คือขจัดของเสียในสมอง ที่เรากลัวก็คือตัวอะมิลอยด์เบต้าที่เราจะเจอเยอะในคนไข้ที่เป็น โรค ความจำเสื่อมนะ ค่ะ เขาบอกว่าเขาพูดถึงเรื่องการหยุดหายใจขณะหลับ คือบางคนไม่รู้นะว่า มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับทำให้มีการหยุดหายใจมากกว่า 15 ครั้งใน 1 ชั่วโมง ก็เหมือนกับการถูกบีบคอให้ขาดอากาศนะอยู่บ่อยๆอะค่ะ นะ แล้วก็เรื่องการนอนนี่ก็สำคัญ คือถ้าเราง่วงนอนแล้วเราไม่ยอมนอนเนี่ยจะทำให้วงจรหลับลึกนะมันไม่มีในคืนนั้น เพราะฉะนั้นคุณภาพการนอนมันจะไม่ดีนะค่ะ ผู้ที่มีสุขภาพดีจะเข้าสู่ภาวะหลับได้ในเวลาไม่เกิน 10 นาทีหลังจากนอนหลับตานะ เคล็ดลับสำคัญก็คือแค่นอนแล้วก็ตื่นให้ตรงเวลาทุกวัน ตอนรุ่งสางเนี่ยคอร์ติซอลมันจะหลั่งออกมาเยอะก็คือเตรียมพร้อมสู่การตื่นนะคะ เขาพูดถึงเรื่องสวิตช์การตื่นนอนด้วย สวิตช์การนอนและสวิตช์การตื่นนอน เวลาสวิตช์การนอนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมือเท้าเนี่ยมันจะต้องอุ่น แล้วก็อุณหภูมิแกนจะลดลง อุณหภูมิแกนเนี่ยมีความสำคัญมากเลยนะ มันการปรับลดอุณหภูมิแกนเนี่ยเปรียบเสมือนประตูเข้าสู่การนอน ทำยังไงอุณหภูมิแกนจะลดลงก็โดยการ นอนแช่น้ำร้อน ถ้าไม่มีอ่างแช่ก็นอนอาบฝักบัวเลยแหละนะ แล้วก็ถ้าไม่มีอ่างแช่น้ำร้อนใช่ไหม แต่อยากจะได้ผลดีเหมือนกันก็แช่เท้านะ แช่เท้าในน้ำอุ่น แล้วก็เขาบอกว่าการนอนโดยสวมถุงเท้าเนี่ยขัดขวางกระบวนการระบายความร้อนออกทางเท้าเพราะฉะนั้นเราก็จะนอนหลับยากนะ การนอนหลับเขาบอกว่าทำไงจะนอนหลับนะกฎข้อที่1ก็คือกฎของความจำเจ เราจะต้องเลือกหนังสือที่น่าเบื่อมาอ่านหนังสือที่เราบอกว่าอ่านแล้วหลับเอามาอ่านนะคะหรือว่าทีวีช่องที่น่าเบื่อรายการน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะในหนังสือเรื่องนี้เขาให้ดูทีวีได้นะแต่เขาไม่ให้ดูมือถือนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ การนับแกะเขาบอกว่า sheep เนี่ยมันไปพ้องกับคำว่า sleep นะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นับเป็น sheep นะนับแกะนะคะ ค่ะกิจวัตรประจำของการนอนหลับนะเขาบอกว่าอย่าเปิดสมาร์ทโฟนเพราะว่าสมาร์ทโฟนมันเล่นเกมก็ได้ค้นข้อมูลเปิดดูอีเมลมันจะไปกระตุ้นประสาทซิมพาเทติกนะอ๋อแล้วเขาก็พูดถึงสารสื่อประสาทโอเร็กซินด้วยเขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้กระตุ้นให้มีการตื่นชนิดแรงแล้วก็ทำให้เรากินอาหารนะ อ๋อ เขาพูดเรื่องเขตหวงห้ามนะคะซึ่งสมองจะปฏิเสธการนอนหลับในช่วงก่อนนอนเขตหวงห้ามนี่มีความสำคัญอย่างเช่นสมมุติว่า เราเนี่ยเป็นคนที่นอน 4 ทุ่มนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยอย่างเช่นให้เรานอน 3 ทุ่มแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ยอันนี้ก็คือเขตหวงห้ามของเรานะคะ เขาบอกว่าการนอนเร็วขึ้น1ชั่วโมงเนี่ย คือการรุกล้ำเขตห้ามนอนทำให้นอนไม่หลับนะในวันที่รู้แน่ชัดแบบกระทันหันว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเนี่ยให้เข้านอนตามเวลาปกติจะดีกว่านะให้นอนอย่างมีคุณภาพดีกว่าฝืนข่มตาหลับนะคะการนอนอย่างมีคุณภาพเนี่ยนะก็คือ เริ่มจากกำหนดเวลาตื่นแล้วก็นอนตรงเวลาสม่ำเสมอ สวิตช์การตื่นก็มีนะคะก็มีฮอร์โมนคอร์ติซอลไงพวกนี้มันจะสงบนิ่งเวลากลางคืนที่ภูมิต้านทานทำงานเนาะแต่มันจะมาเพิ่มปริมาณในตอนเช้ายังมีฮอร์โมนอย่างอื่นเช่นนอร์เอพิเนฟรินฮิสตามีนโดปามีนนะคะ แล้วก็สวิตช์ตื่นอันที่2ก็คือแสงสว่างเขาบอกว่าเช้ามาต้องฝึกอาบแสงอาทิตย์ต้องออกไปโดนแสงอาทิตย์นะยามเช้าให้เป็นนิสัยค่ะแล้วก็ต้องเพิ่มอุณหภูมิร่างกายค่ะ สวิตช์ตื่นเนี่ยเขาบอกในเรื่องนี้เขาสอนเรื่องการตั้งนาฬิกาปลุกว่าจะต้องตั้งเป็น2เวลาให้มีช่องว่างประมาณ20นาทีนะไอ้ปุ่ม snooze เนี่ยมันสั้นเกินไปต้องมีพื้นที่ว่างนะ ค่ะแล้วก็การตื่น นอกจาก ตั้งนาฬิกาแล้วก็ล้างมือด้วยน้ำเย็นนะแล้วก็เคี้ยวอาหารมันจะกระตุ้นสมองในเรื่องนี้เขาจะสอนด้วยว่าถ้ากระตุ้นสมอง เคี้ยวใช่ไหมมันจะไปกระตุ้น nerve อันที่5กระตุ้น trigeminal nerve แล้วก็มันจะขึ้นไปกระตุ้นสมองอีกนะคะก็ดีกับสุขภาพไง แล้วก็จะมีพวกการวิ่งตอนเช้าการดื่มกาแฟเลื่อนงานสำคัญมาทำตอนเช้าแล้วก็เขาบอกเลยว่าอย่างกับคนที่ทำ IF ใช่ไหมมันจะไปกระตุ้นไอตัวฮอร์โมนออเร็กซินพอออกไปกระตุ้นฮอร์โมนออเร็กซินมันทำให้เราตื่นไงมันก็คนพวกนี้จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ แล้วก็ เขาพูดเรื่องปลาเนื้อสัตว์แล้วก็ถั่วเหลืองบอกคนที่กินอาหารพวกนี้มันจะมีทริปโตเฟนเยอะนะมันจะไปผลิตเป็นซีโรโทนินแล้วก็ไปผลิตเป็นเมลาโทนิน นะแต่ถามว่าร่างกายเราจะทำแบบนั้นไหมไม่ร่างกายเรามันจะกำหนดเองไม่ใช่ว่าเรากินอะไรแล้วเราจะถึงจะได้สิ่งนั้นเป๊ะๆนะมันขึ้นอยู่กับร่างกายเราเอาไปใช้หรือเปล่านะคะ ก็พูดเรื่องการความง่วงก่อนนอนความง่วงตอนบ่าย นะก็จะเป็นกับทุกคนมีคนบอกว่าเนื่องจากกินอาหารเช้าเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เนื่องจากกินอาหาร ตอนกลางวันเข้าไปนะเลือดก็ไปเลี้ยงลำไส้เยอะมันก็เลยไปสมองน้อยเขาบอกไม่จริงสมองนี่มันสำคัญที่สุดเลือดมันจะต้องไปเลี้ยงเยอะที่สุดนะถ้าหากว่ามันเป็นจากที่เลือดไปลำไส้เยอะแล้วทำไมตอนกินอาหารเช้าเราไม่ง่วง <laughs> ก็จริงเนาะค่ะแล้วก็ ค่ะเขาบอกว่า เวลาเราง่วงตอนประชุมเราจะต้องทำยังไงเขาบอกให้เราคุยสนทนาการสนทนาสำคัญที่สุดแล้วก็ในต่างประเทศเนาะคนไม่พูดก็เหมือนไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นค่ะถ้าเราไม่รู้จะพูดอะไรให้เราใช้การตั้งคำถามค่ะแล้วก็การเคี้ยวก็กระตุ้นเหมือนกันนะค่ะ แล้วก็ ในคนที่นอนไม่พอทำยังไงเขาบอกว่าขยายเวลานอนให้มากกว่าปกติ 1-2 ชั่วโมงในเช้าวันเสาร์ก็จะไม่เป็นปัญหานะ นอนเพิ่มได้แต่ว่าควรจะเข้านอนเวลาเดียวกันกับวันทำงานนะคะไม่ใช่ว่านอนดึกนะให้นอนเวลาเดียวกันเลยแล้วก็เขาบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกไม่พึงพอใจในงานหรือว่าการดำเนินชีวิตปัจจุบันให้ลองเริ่มต้น แก้ไข1ใน3ส่วนซึ่งยังไม่ได้แตะต้องดูก็คือการนอนหลับนี่ไงนะให้ลองดูซิว่าถ้าเรานอนหลับดีขึ้นแล้วชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสาระสั้นๆนะขอโทษนะเสียงหมอโอ๋จะไม่ค่อยเต็มที่นะโอ้โห ป่วยมากเลยนี่ขนาดพยายามนอนอย่างเต็มที่แล้วนะติดมาจากลูกนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ได้ประโยชน์มากเลยนะหมอ หลังจากที่หมอโออ่านแล้วก็มานั่งวิเคราะห์นะ คือหมอโอก็จะใส่พวกสมาร์ทโฟนที่มันจะวัดไอ้พวกการนอนหลับได้อะไรเงี้ยก็มันสังเกตจริงด้วยถ้าช่วงแรกเรานอนหลับดี ในช่วงต้นของคืนนะคะตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะสดชื่นไม่ว่าเราจะเวลานอนเนี่ยเราจะได้ครบถึง7ชั่วโมงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เรื่องหนี้สินการนอนนี่มันก็จริงเนาะถ้าคืนก่อนหน้านั้นเรานอนไม่พอมันจะรู้สึกโหทรมานมากเลย ก็เพิ่งมารู้ว่านอนชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ด้วย <laughs> ก็อาจจะต้องมีการปรับเวลาหลังจากที่อ่านในหนังสือเล่มนี้ไปนะคะเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะหวังว่า ผู้ฟังนะคะจะได้ประโยชน์จากหนังสือเล่มนี้นะคะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ